สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ คุณผู้ชมคง ลืมไปแล้วนะครับเวลานี้ว่าเรามีรัฐมนตรีที่ชื่อว่าศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ เรารู้จักท่านในตอนที่ดำรงตำแหน่ง โฆษกรัฐบาลนะครับ หลังจากนั้นก็มารับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ถือว่าโลกลืมเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะเป็นข่าวนักหลังจากที่เธอไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน แต่ล่าสุดนั้นเธอออกมาบอกว่าหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งวันที่ 14 สิงหาคม 2563 ใช้เวลา 4 เดือนกว่าๆนั้นเนี่ยก็มีภารกิจ ในการที่จะ เดินหน้าสร้างแล้วก็ยกเนี่ยนะครับให้กระทรวงแรงงานสู่กระทรวงเศรษฐกิจของประเทศ ถามว่าแล้วมีผลงานอะไรอย่างไร ล่าสุดเนี่ยนะครับ ศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ก็บอกว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะปรับทักษะของ แรงงานที่จบมาใหม่ให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างเพื่อที่จะขับเคลื่อนเนี่ยนะครับให้ ภาคแรงงานนั้นเนี่ยเป็นกำลังหลักนะครับโดยการพัฒนาทักษะแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการการบริหารจัดการด้านแรงงาน รองรับกับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นั่นเองนะครับ แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะส่งออกแรงงานไทยสู่การทำงานในแถบเอเชียและก็ภูมิภาคอื่นๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้มีค่าจ้างที่สูงขึ้น นอกจากนี้บอกว่ายังมีการร่วม งานร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาธุรกิจ ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับอบรมให้แรงงานมีความรู้ด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นหรือว่าอีคอมเมิร์ซนั่นเองนะครับ ยกระดับทักษะฝีมือแรงงานให้เป็นแรงงานคุณภาพ ทั้ง 3 มิตินะครับนั่นก็คือ New คือใหม่ Skill ทักษะนะฮะ New Skill คือทักษะใหม่ๆ Reskill ก็คือการเพิ่มทักษะมากขึ้นแล้วก็ Up Skill นะครับการยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงาน นะครับโดยร่วมมือกับภาคธุรกิจในการที่จะดำเนินการในเรื่องดังกล่าว นอกจากนั้นเนี่ยนะครับทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานยังบอกนะครับบอกว่าอยากให้แรงงานได้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้นทั้งแรงงานในระบบและก็แรงงานนอกระบบรวมถึงพยายามดึง ความมีส่วนร่วมจากภาคเอกชนเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมมือกับรัฐบาลมากยิ่งขึ้นในการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับนี่ก็เป็นการเปิดเผยจากรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับที่หลายคนนั้นอาจจะหลงลืมกันไปแล้วว่าเรามีรัฐมนตรีชื่อนี้อยู่มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานอยู่นะครับซึ่งเธอก็บอกนะครับเวลานี้ก็พยายามที่จะช่วยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานโดยตรงเนี่ยนะครับในการที่จะทำให้ กระทรวงแรงงานนั้นนะครับมีระดับที่สูงขึ้นคือยกระดับขึ้นไปเป็นกระทรวงทางด้านเศรษฐกิจนั่นเองนะครับก็ดูครับว่าผลงานหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเข้าตาคุณผู้ชมหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับว่าผลงานของศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์นั้นถึงเวลานี้ผ่านไป4 เดือนกว่าๆช่วยให้ประเทศนั้นเนี่ยนะครับพัฒนาไปได้มากน้อยอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับและฝากคุณผู้ชมทุกท่านช่วยกด Subscribe กดติดตาม ช่อง YouTube THA internews ด้วยนะครับ